ทุกคนคะ มาแข่งลากเสียงกันเถอะ ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ย ชะตากรรมก็จะเป็นเหมือนกับไก่ทอดชิ้นนี้ จะโดนเขางับแบบนี้ กติกานะคะ ก็มีอยู่ง่ายง่าย เขาจะพูดคำว่าคริส ส่วนทุกคนให้พูดคำว่าตา ยาวๆแบบนี้ เอาล่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> เอาคราวนี้จริงๆแล้ว คราวนี้จริงๆแล้ว หนึ่ง สอง สาม คริส ฮะ เอ๊ะ อะไรนะ เขา เขา เขาแพ้เหรอ อืม อันนี้คือหนูต้องโดนลงโทษใช่ไหมอ่ะ?